สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับนะสำหรับเย็นนี้ก็รายการจับมาแบ่งปันก็มีรายการที่มาเพิ่มเติม และก็รายการที่จะมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้มีมาไม่มากนะครับ ขอให้ชมนะฮะชอบถูกใจรายการไหนนะครับ ถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยในราคาแบ่งปันนะฮะวันนี้น้องจัดการมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากรายการแรกกันเลยพี่ชายรายการที่หนึ่งนะครับ มาเป็นเหรียญ รุ่นนี้พี่นะครับ มาเป็นเหรียญยิ้มรับทรัพย์นี่โอ้โหสวยไหมพี่ ยิ้มรับทรัพย์สวยไหมพี่จ๋านี่ครับผมบอกแล้วว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับรายการนี้เป็นเหรียญยิ้มรับทรัพย์นะครับปู่บุญมานี่ครับด้านหลังมวลสาร6แบบนะฮะด้านหลังมวลสาร6ชนิดครับก็มีผงไม้มงคล ผงว่าน108นะผงเหล็กน้ำพีผงนินตการนะครับพลอยเสกดอกไม้เสกครับรายการนี้เอาไปพี่นะยิ้มรับทรัพย์นะขอแบ่งปันพี่ๆที่220 บาทพร้อมจะส่งฮะรายการที่1ต่อมารายการที่2ครับมานำเสนอเป็นนี่ฮะ ยิ้มนะฮะเป็นรุ่นนี่นะฮะ เป็นรุ่นท่านยิ้มนะครับ นี่ครับรุ่นท่านยิ้มนะฮะ นี่ฮะสวยๆครับเป็นงานสามกษัตริย์นะฮะเงินทองนาคนะครับรับไปพี่ชายผมแบ่งปันให้พี่ๆนะฮะ220 บาทเท่ากันพี่รายการที่2นะครับต่อมารายการที่3นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่3จะมาเป็นรุ่นนี้ฮะอิ่มยั่งยืนนะครับจะเป็นเหรียญยืนหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งน้ำใหม่ฮะ นี่ครับรายการนี้สวยๆเลยครับเป็นเนื้อทองแดงมหาชนวนนี่ฮะ หลวงปู่อิ่มยืนครับพี่นะ ไม่เคยได้มาเล่นนะพี่ตรงนี้นะไม่เคยมาเล่นนะนี่ฮะเคยได้แต่ปู่จื้อปู่มานะครับเหรียญหลวงปู่อิ่มยืนนะครับนะ เลขคนเบอร์นะครับหมายเลข43รายการนี้ครับแบ่งปันให้พี่นะฮะ200 บาทพร้อมจะส่งพี่รายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับ รายการที่4ก็มาเป็นหลวงปู่อิ่มนะครับนะแต่รายการนี้จะเป็น เนื้อมหาชนวนโบราณนะพี่คุยพื้นลงยาพื้นแดงพี่นะนี่หน้ากากทองแดงลมดำ เลขคนเบอร์38ด้านหลังสวยๆพี่นะครับรายการนี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะที่250 บาทนะครับ250 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่4นะครับสวยงามมากยาสีแดงแรงฤทธิ์พี่นะครับต่อมารายการที่5จะพลาดไปไม่ได้เลยกับนะฮะเสมารุ่นนี้พี่เสือคาบดาบ2นี่ครับนะเป็นเสมาหลวงปู่บุญมาหน้ากากชุบทองนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข7รายการนี้แบ่งปันที่240 บาทนะพี่นะ240 บาทพอพี่ชายนะครับสวยๆเลยรายการที่5นะครับนะรุ่นยอดนิยมนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปมาลุยกันต่อนะครับ รายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่6นะครับรายการที่6นะครับมาเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะหน้ากากอัปปาก้าขอบอีกทีนะหน้ากากอัปปาก้าขอบอีกทีนึงฮะลงยาน้ำเงินลงยาราชาวดีครับเลขคนเบอร์หมายเลข4ฮะรายการนี้เอาไป220 บาทพี่นะรายการนี้เป็นรายการปะฉลุนะฮะงานฉลุประกบนะฮะเหรียญ2ชิ้นนะพี่นะฮะรายการนี้เอาไป220 บาทครับพี่รายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการที่7กับรายการที่8นะพี่นะ รายการที่7กับรายการที่8นะครับนะเดี๋ยวผมจัด เอาไปคู่ดีกว่า ในรายการอันนี้เป็นรายการที่7แล้วกันรายการที่7ผมเปิดคู่นี้ฮะ300 บาทนะได้มาหลุด300 บาทครับพี่ชายเนื้อทองเหลืองซาตินหน้ากากสามกษัตริย์กับหน้ากากสองกษัตริย์พี่ตอกโคชช้างกับตอกโคชหัวเสือ เอาไปพี่ชายนะครับคู่นี้ผมให้300 บาทพร้อมจะส่งครับคู่ที่7นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่8รายการที่8ครับยังมีหลวงปู่อิ่มดูฮะนี่ฮะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่อิ่มครับรายการนี้รายการที่1 2 3 4 5 6 7รายการที่8นะครับรายการที่8รายการที่ขอ150 บาทพร้อมส่งฮะ150 บาทพร้อมส่งพี่รายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9รายการที่9มาเป็นเนื้อทะเทพื้นขาวฝังพลอยฮะรายการที่คมกริบไหมพี่นะฮะสวยๆคมๆเลยพี่ชายเลขค้นเบอร์137ครับรายการที่9องค์นี้แบ่งปัน200 บาทพร้อมจะส่งพี่ลงยาขาวบริสุทธิ์สวยๆฮะ200 บาทพร้อมจะส่งพี่ชายนะครับรายการนี้ที่ระลึกนะฮะฉลองอายุ107 ปีฮะนี่ฮะรายการที่9ต่อมารายการต่อไปพี่ชายรายการที่10รายการที่10รายการนี้นะครับเป็นเหรียญเจริญพรลงยางชาติหน้ากากนะฮะชุบเงินด้านหลังพญาครุฑรุ่นเจริญพร68นะครับไม่มีกล่ององค์นี้พี่นะขอ160 บาทพอพร้อมจะส่งพี่ชายรายการที่10นะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับไปได้มาครับของหลวงปู่ศิลานี่ครับเพิ่งได้มานี่ฮะวัดโพธิอาจวัดจัดสร้างนะครับนักพญาถือเรียกทรัพย์เป็นเนื้อน่าจะเนื้อผมจำไม่ได้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าชุบเงินหรือเปล่าพี่นะชุบเงินซาตินนะเลขค้นเบอร์49นะชุบเงินซาตินเลขค้นเบอร์49รายการที่10กับ11นะครับ7 8 9 10อ๋อ11กับ2 11กับ12พี่นะนี่เลขค้นเบอร์มี49กับ497เนี่ยเอาไปพี่ชายนะครับรายการสุดท้ายก็รายการนี้ก็แบ่งปันเหมือนเดิมพี่ชายนะครับได้มาก็ขอกดราคาเข้ามานะครับก็ได้มา2องค์วันนี้ก็ขอมาแบ่งปันพี่ๆนะฮะราคาเดิมพี่ชายนะครับองค์ละ ได้มาก็เบาๆนิดนึงก็เอาไปองค์ละคนองค์ละ280นะฮะองค์ละเอาไป250 บาทแล้วกันพี่องค์ละ250 บาทแล้วกันจัดไปพี่นะครับมีเลข2เลขนะ องค์ละ250 บาทแล้วกันพี่เลขคนเบอร์49กับเลขคนเบอร์491 497นะครับโอเคนะพี่นะเหล่านี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะฮะก็สามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับพี่นะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับพี่นะครับ